ที่นี่ Wat Salaonakok บอกกล่าวคุณคุณ บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย บารมีหลวงพ่อคำจุน ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
เอ็งโมซอน
ជើងមុនមនុស្សចាលីជើងនេះក៏ដេញមក
เด็กว่าปนานังบัญชีว่าหนู
ចាំ ទៅថាក់ចូល
อันนั้น อันนังบัญชีเนาะในประมาณเนาะ อันนี้ก็คุยกับญาติโยมนะวันนี้มาทำบุญ มาจองช่องบรรจุอัฐินะของพ่อนะ ก็ต้องกะต้องเช็คดูช่องกำแพงว่าที่จองมาพอดีไหมหรือว่าเกินหรือไม่พอ นะก็ ในส่วนนี้เราต้องอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ด้วยไมตรีจิต
រុញឡើងលើเลยទៅបានខូចអស់ទៅក្រោយ
<laughs>
ឃើញទៅដើមយូខា
นี่ก็บรรยากาศ
កាត់ដាក់ជីកាត់ត្រួយអាយុទៅនោះអឺកាត់ដាក់ជីស្លាប់ក៏ព្រឹកឡើងទៅមើលតែឃើញទៅដើមយូ ខាចុះ
ด้วยไมตรีจิตมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ថ្ងៃក្រោយទៅលេងអាចជ្រះមួយថ្ងៃនោះដាក់ជី
นะจี
ទុកមកលើនេះ
นายkita cek ai no cek cek ding ơi เป็นน้องบัญชีหน่อยอันนี้แกจอง อันนี้แกจองนะน้องบัญชีน้องบัญชีหน่อย
នេះត្រឹមช่องมันช่อง
ทางช่องทางรับยำก็ไปเรือรับไหมเนี่ย
ចាំត្រឹមช่องសល់ក៏បានបានช่องអាช่องទៅសល់ក៏
เออ
เช็คบัญชี ណៅណៅគ្រប់ช่อง
ขมุกปีก็ครูมีครู
នេះនៅគ្រប់យុទ្ធ
คันคันอะไรก็คันลูกตา
ខាងលិចខាងលោកតាเลย
เอ้ยจะจองซุ้มประตู
តាមលោក តា លោកតាមកណាហ៎យូហើយចុះទេ
ลูกต่อก็จากที่หนึ่งมวยมวนก็แทนห้าเนี่ย
แสนห้าขายบ้านพร้อมที่ดิน
<laughs> มาดีๆ